โพล้เพล้อยู่เลยจะมาโอยาซึมิอะไรตอนนี้ คนไทยพูดก็จะอาจจะโดนล้อได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจีนจะมาอธิบายการใช้คำว่าโอยาซึมิโอยาซึมิหรือว่าโอยาซึมินาไซค่ะ ปกติคำว่าโอยาซึมิโอยาซึมินาไซจะมีความหมายว่าฝันดี หรือว่าราตรีสวัสดิ์ใช่ไหมคะครูจีนก็เข้าใจอย่างนั้นมาตลอดนั่นแหละว่าคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์เนี่ยเวลาคนไทยใช้เนี่ยเราก็จะใช้ตอนที่แบบเราจะเข้านอนแล้วใช่ปะอยู่บนเตียงเรียบร้อยแล้ว หรือว่าตอนนั้นเนี่ยมันดึกมากแล้ว ภาษาญี่ปุ่นก็ใช้บริบทอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ แต่อีกหนึ่งบริบทที่คนญี่ปุ่นใช้นะคะ ก็คือเขาจะใช้ตอนที่เวลาแยกจากกันตอนเย็น ถึงแม้ว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณ5หรือ6โมงก็ตามแต่ ลมแบบว่ามันยังโพล้เพล้อยู่เลยจะมาโอยาซึมิอะไรตอนนี้ คือความรู้สึกตอนนั้นนะคะ ที่ครูจีนได้ยินครั้งแรกครูจีนนึกว่าเขาพูดผิด ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วนะคะโอยาซึมิกับโอยาซึมินาไซสามารถใช้พูดตอนที่แยกกันได้ ซึ่งมันจะหมายความว่าคืนนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเนาะก็คือฝันดีล่วงหน้าไปเลย แม้ว่าเวลาตอนนั้นมันจะยังไม่ดึกสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนไทยพูดก็จะอาจจะโดนล้อได้นะคะ เวลาแยกจากกันเอ้ยฝันดีนะอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนประชดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีความหมายแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ ถ้าทุกคนได้ยินคำว่าโอยาซึมินาไซโอยาซึมินาไซตอนที่จากกันนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าคนญี่ปุ่นเขาผิดเวลาหรือเปล่าไม่ใช่ คือจริงๆ คือมันเป็นธรรมเนียมของเขาในการพูดอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ